ยังอยู่กันที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับนัด super big fight ในช่วงที่ 2 ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ครับแฟนเพจ Facebook มวยเด็ด789 YouTube Channel มวยเด็ด789และเพชรยินดี muaythai ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กันและกันครับยกที่ 3 ครับครึ่งทางของคู่ที่ 2 ของรายการในช่วงที่ 2 ครับ ฝ่ายแดงน่ารักอพิมลศรีครับน้ำเงินชยกรพอหลักบุญครับ ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันทั้งสองคนแล้วครับไม่ว่าจะแดงน้ำเงินครับซ้ายกับขวาโอ้ย แม่ชยกรเดินเข้าไปโดนศอกครับดีว่าโดนไม่เต็มครับสาดแข้งขวาสวนตูมไป ขยับเดินครับชยกรหรือว่าฟ้าเป็นหนึ่ง ขยับเข้าไปครับ น่ารักนี่ปักหลักวางแข้งซ้ายครับดักจังหวะ2ครับมีชิงออกก่อน เอาครับไม่สนแล้วครับชยกรเดินเข้าไปโอ้ยโดนจิ้มมาซ้ายครับอ่ะดูในกันหน่อยเอาละครับของชอบครับชยกร จับในได้แต่ว่ายังตีไม่ถนัดครับกรรมการชยุทธเบรกแล้วก็แงะออกมาครับให้เริ่มกันใหม่กลางเวที
เริ่มจะเบียดจะชนปล้ำในแล้วนะครับอยู่ห่างไม่ได้ดูครับโอ้โห เรียกว่าน่ารักนี่แข้งซ้ายแล้วก็มีหมัดซ้ายมีศอกนี่คอยสกัดเอาไว้มาดูวงในปั้มนะครับโอ้โหเรียกว่ามีการไล่แขนสู้เหมือนกันนะครับน่ารักไม่ยอมง่ายๆวงในนี่นะครับเบียดเข้าไป ไม่รู้ใครตีใครแล้วนะครับวงในตอนนี้ เรียกว่ามีการเตรียมตัวมาดีด้วยกันทั้งคู่แล้วก็แก้เกมกันมาดีครับ
โอ้ยหมัดซ้ายกับศอกของทั้งคู่ครับแม่หมัดชยกรศอกน่ารักครับ เอาละครับดูในลูกเก่งชยกรครับล็อกได้ไปทีครับน่ารักนี่ครับศอกซ้ายครับแย่งกันสอดในดูครับปั้มรัดฟัดกันอยู่เหลี่ยมนี้เป็นของใครเป็นของใครครับแม่ชยกรตีน่ารักก็ตีครับไม่ยอมนี่ครับศอกซ้ายน่ารักชยกรยังไงขวางได้แต่เสียบไม่ได้ครับแน่เสียบกรรมการไปดอกหนึ่งดอกนี้ครับโดนข้างชายโครงครับ
เอาละครับวงในเริ่มทำงานโอ้โหเอาละครับโดนบวกเข้าไปนะครับโอ้โหบวกศอกเข้าไปนี่ถึงกับออกอาการไปเหมือนกันน่ารักตอนนี้ชยกรนี่เดินบี้แล้วนะครับเบียดเข้าไปบดเข้าไปทั้งหมัดทั้งศอกแล้วก็วงในน่ารักก็มีหมัดซ้ายนะครับแล้วก็ศอกซ้ายนี่คอยสู้ด้วยเหมือนกันมาดูกันที่วงในครับตอนนี้เอาละครับอย่างนี้ถึงเงินแน่ถึงฎีกาแน่นะครับมวยคู่นี้ยังไม่มีใครยอมใครนี่เป็นเพียงยกที่3เท่านั้นนะครับ
โอ้โห แม่มีจังหวะเพียงพำด้วยกันทั้งคู่ศอกกับหมัดเอาแล้วครับศอกกับหมัดแม่จังหวะนี้เป็นของน่ารักแล้วครับหากทางด้านของชยกรลงไปเอาครับชยกรเดินเสียบน่ารักมีศอกติดเบรกไว้ครับดูในครับแลกกันเสียบ ของแหลมของคมครับวัดกันที่ร่างกายแล้วครับยกนี้ยกที่3เอาเสียบเข้าไปน่ารักชยกรตีคืนน่ารักแปะซ้ายไปชยกรเสียบซ้ายคืนโอ้โห
เอาละครับหรือว่าวงในนี่ชยกรเนี่ยก็บอกว่าอาชีพเขาเลยนะครับพยายามจะเบียดจะชนปล้ำในน่ารักนี่ก็มีไล่แขนสู้เหมือนกันดูนะครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายโอ้โหแลกกันใครดีใครอยู่นะครับยังไม่เข้าจุดโฟกัสด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าเกมการชกนี่เดือดแล้วนะครับเหลืออีกนะครับน่ารักนี่มียาฉีดมา 200,000 บาทนะครับออกมาเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายชยกรนี่มาชิงเดินด้วยนะครับปล้ำในโอ้โหมีหมัดมีศอกนำมาก่อนดูนะครับวงในความแข็งแรงพอปล้ำได้นี่พยายามจะขวางแล้วก็ตีครับชยกร
โอ้ย ลูกเก่งของเขาแหละครับแผนเดินเบียดติดใช้ความแข็งแกร่งครับเสียบเข่า ขณะที่เกมของน่ารักลูกถนัดเขาคือเตะซ้ายศอกซ้ายครับแต่ว่าดูครับ แม่ก่อนหน้านี้นี่สถานการณ์นี่ต้องบอกว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับแต่ว่ามาโดนช่วงปลายยกที่ผ่านมาแล้วครับทำให้สถานการณ์นี้ค่อนข้าง กดดันพอสมควรครับแต่ว่าเกมนี้ครับชยกรเดินเปิดเกมเหมือนเดิมดูครับแข้งขวาเปิดทางจับใน มวยเข่าแล้วครับจะจับในตีเข่าก็ต้องเดินเข้าไปครับดูจับได้แล้วตีได้ไหม ตีไม่ได้จังหวะมันไม่มาครับบังลีทำไงดี
ดูว่าจังหวะการไล่แขนสู้ได้ดีด้วยนะครับวันนี้ น่ารักนี่นะครับมีหมัดมีศอกเอาแล้วครับอัดฉีด
โอ้ย
200,000 บาทนะครับในช่วงพักยกที่ผ่านมาออกมานี่ทีมงานนี่บอกให้ออกแข้งซ้ายเยอะๆนะครับมาดูกันนะครับว่าจะทำได้ตามที่ทีมงานนั้นสั่งหรือเปล่าโอ้ชยกรก็ยังคงเดินเบียดจับปล้ำในอย่างเดียวนะครับอาชีพอยู่แล้วนะครับในนี่เหนียวนึบครับ
เตะได้เตะไปครับชยกรบอกแบบนั้นครับ ขอจับในอย่างเดียวครับดูครับวงนอกอยากทำอะไรทำเลยครับชยกรครับ มีบังแข้งไว้ก่อนครับแล้วก็หมัดเปิดทางอ้าวดูในจับได้แล้วครับเกมของเขาหรือไม่น่ารักเองก็ไม่ยอมครับดูครับแม่สู้ในได้ดีครับแม่จังหวะนี้
เอาละครับเกมการยกนี้กลับมาเบียดกันอีกครั้งแล้วนะครับมวยคู่นี้มาดูว่าชยกรพยายามจะเดินเข้าหาปล้ำในน่ารักก็คอยไล่แขนนะครับวงในบิดเหลี่ยมตีโอ้โห เทลงมาอีกครับเอาละครับตอนนี้บรรยากาศในเวทีนี่วุ่นวายไปหมดแล้วครับ
โอ้โหบิดเหลี่ยมนี้ได้เฮเลยครับได้เฮเลยครับทีมงานของน่ารักครับเอาตีครับ หัวมุดอยู่ข้างล่างแต่ว่าแหม่หนีไม่ออกก็ต้องตีสู้ครับ แข้งซ้ายติดบัง หมัดไปอีกคนก็ศอกมาครับ แล้วหักไว้ดูครับหักคอไก่แล้วใครอยู่ข้างล่างพยายามม้วนตัวขึ้นมาข้างบนครับแต่ว่าชยกรก็ม้วนขึ้นเหมือนกันเอา
โอ้โหจังหวะเหลี่ยมนี้นะครับเรียกว่าชิงกันเลยครับ
<laughs> ยอมที่ไหนครับยอมกันที่ไหนครับลุกขึ้นมาลุยกันต่อ
โอ้
เอาครับแข้งซ้ายน่ารัก
เอา
ชยกร ขยับเข้าไปครับ โอ้ยหมัดบวกศอกอีกแล้วครับหมัดขวากับศอกซ้ายครับแม่แล้วมันต้องป๊อกสักทีแล้วครับไม่ใครก็ใครแล้วครับสังเกตแล้วก็ดูดีๆครับจังหวะบวกนี่มีให้เห็นตลอดครับหมัดขวาของชยกรศอกซ้ายของน่ารักเดี๋ยวดูนี่ไงโอ้โหจังหวะนี้ครับน่ารักทำได้
โอ้โห ยกนี้นี่ดูว่าออกมาแก้เกมได้ดีนะครับน่ารักมีแข้งซ้ายวงในนี่ก็ใช้เหลี่ยมนะครับบิดลงไปโอ้โห
โอ้
แทงเข่าไปอีกดอกนะครับเอาละครับสถานการณ์นี่จะพลิกผันหรือเปล่านะครับตอนนี้โอ้โหกลายเป็นชยกรที่ต้องเหนื่อยแล้วนะครับต้องเบียดต้องชนเข้าหาน่ารักนี่ยกที่4นี่ได้ยาฉีดมา 200,000 บาททำผลงานได้ดีนะครับ
ฝุ่นตลบแล้วครับฝุ่นตลบแล้วครับ
โอ้โห ยกนี้ปล่อยตัวออกมานี่ชยกรนี่เดินเบียดทันทีนะครับโอ้มีหมัดนำไปก่อนน่ารักนี่ดูว่าจะคุมเกมนะครับวงในมาดูวงในพยายามจะเบียดจะปล้ำตี
ยกที่แล้วนี่ชัดเจน
น่ารักก็พยายามจะไล่แขนสู้ครับ
ยกที่แล้วนี่ชัดเจนเลยนะครับเอาเหลี่ยมเข้ามาช่วยผ่อนหนักเป็นเบาครับเหลี่ยมของน่ารักครับขึ้นมายกนี้ลุยอย่างเดียวครับชยกรครับลุยอย่างเดียวครับเอาหมัดล้วงลำตัวแล้วขึ้นบนครับเจอแข้งซ้ายแล้วกอดเก็บอาวุธเอาไว้ครับน่ารักครับ
โอ้โหแต่ถือว่าทั้งคู่นี่ทำหน้าที่ได้สมศักดิ์ศรีมากๆนะครับวันนี้ เรียกว่าพลิกไปพลิกมาตลอดนะครับโอ้ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันพยายามจะเบียดเข้าไปปล้ำในเอาเลยครับมีหมัดมีศอกนำไปก่อนด้วยน่ารักจะตกใจหรือเปล่านะครับประมาทไม่ได้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับหมัดมวยเอาเลยครับพยายามจะเบียดจะปล้ำในตีเข่าชยกรน่ารักต้องคอยไล่แขนนะครับแล้วก็กอดเอาไว้ก่อนนะครับ
อย่านะฟ้าจะผ่าหรือเปล่าครับฟ้าจะผ่าหรือเปล่าครับเดินครับช่วงหมัดขวาสับอีกทีหนึ่งชยกรเอาเตะเข้าไปบุกเข้าไปครับแล้วก็เนี่ยครับเททิ้งเลยครับน่ารัก
โอ้โหมาได้เหลี่ยมลูกนี้นะครับพลิกลงไปนี่เอาแล้วครับก็ค่าเวลาไปได้เยอะเลยนะครับน่ารักบอกชยกรไม่สนนะครับเด้งขึ้นมานี่เดินชนเลย ออกแล้วนะครับซ้ายต่อยหมัด น่ารักบอกพอแล้วพี่ แล้วก็คุมเกมไปเรื่อยวนเข้าไปล็อกเอาไว้นะครับเอาแล้วครับดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับมาถึงตอนนี้น่ารัก
เอาละครับเหลืออีกนาทีเศษๆครับ ของชยกรครับ ก็พยายามเร่งแล้วครับนี่แหละครับ ยังไม่ยอมครับขณะที่น่ารักเองดูครับ ชิวๆแล้วครับติดชึ่งแล้วครับยกมือสูงเลยครับ กันไว้ก่อนครับปลอดภัยไว้ก่อนเซฟไว้ก่อนครับดูครับ จังหวะประชิดเข้าก่อนเลยครับ
ไม่ปะทะด้วยแล้วนะครับตอนนี้มีลูกถีบคอยรบกวนเอาไว้แล้วก็ออกซ้ายออกขวาเข้าในก็กอดเอาไว้ ชยกรก็ ยังมีเวลาเหลืออีกเกือบ1 นาทีนะครับพยายามจะเบียดเข้าไปต่อยหมัดฟันศอกเหมือนกันแต่ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ
โอ้แต่คู่นี้เกมก่อนหน้านี้นี่ของดีเลยนะครับ แหมพลิกไปพลิกมาครับ
เชื่อว่าอยู่ในสายเดียวกันนี่
แต่ถ้า
โอกาสที่จะเจอกันอีกครั้งนี่มีแน่นะครับ
แหมเนี่ยครับด้วยลูกหลักเหลี่ยมลูกเททิ้งเลยครับวันนี้เป็นปัญหาใหญ่ของชยกรเลยครับ ที่เดินเข้าไปทำแหมพอจะมาโดนบิดเหลี่ยมบ้างโดนเททิ้งบ้างครับเหลี่ยมตัวของน่ารักอภิมลศรีครับ
ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจคุมเกมแล้วครับน่ารัก ชยกรก็พยายามจะเบียดขยับขอหมัดเดียวเหมือนกัน เรียบร้อยครับจบไปแล้วนะครับครบ5ยกไปแล้วครับมวยคู่นี้เดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการจากกรรมการทั้ง3ท่านนะครับ ก็เป็นทางหน้า